โอ้โห วันนี้ไก่ทอดน่ากินจังเลยป้าจุ๋ม
วันนี้อะไรน่ากินทุกวันแหละ
จ้าทุกวันจ้า
อืม
ไม่ต้องมายุ่ง จะไปไหนก็ไปเลยไป
ปีเตอร์ เดี๋ยวก่อนสิ อยู่คุยกันก่อน ก็ฟ้าบอกว่ามาคุยกันให้รู้เรื่องก่อนไงปีเตอร์
แล้วมันจะอะไรกันนักกันหนาแกแค่ออกไปกินข้าวนอกบ้านกับเพื่อน ทำไมจะต้องทำให้เป็นปัญหาตลอด
ก็เดี๋ยวนี้ปีเตอร์ออกไปข้างนอกบ่อยนี่ ไม่เคยจะสนใจฟ้าเลย จนฟ้าคิดว่า ปีเตอร์นอกใจฟ้า
ก็วันๆคิดได้แต่เรื่องแบบนี้ไง ฉันถึงไม่อยากอยู่บ้าน น่าเบื่อจริงๆ
ไม่เอานะปีเตอร์ ฟ้าไม่ให้ไป
แต่ฉันจะไป ปล่อย
โอ๊ย
ฟ้า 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 ทำไงดีเนี่ย
ถังแก๊สล้มทับแขนพี่ฟ้าเต็มๆเลย จะเป็นอะไรมากไหมเนี่ย
ผมไม่ได้ทำนะแม่ ฟ้าเขาล้มลงไปเอง ผมไม่เกี่ยว
อะ ฝน ขอบใจมากนะ แล้วทีนี้พี่ฟ้าบอกได้หรือยัง ว่าใครเป็นคนทำให้พี่เป็นแบบนี้ เออ มันเป็นอุบัติเหตุไม่มีอะไรหรอก ไม่มีหรอกพี่ฟ้าที่เป็นถึงขนาดนี้ยังจะบอกว่าไม่มีอะไรอีกเหรอ บอกมาเถอะพี่ฟ้า ปีเตอร์น่ะ พี่ปีเตอร์เหรอ ใช่ แล้วตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน ทำไมเขาถึงไม่มารับผิดชอบพี่ ตั้งแต่เขารู้ว่าพี่พิการ เขาก็ทิ้งพี่ไปเลย คิดจะทิ้งพี่สาวฉันไปง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ เราครอบครัวเขาล่ะ ไม่สนใจอะไรพี่เลยหรือไง ไม่ถึงกับไม่สนใจหรอก แม่เขาดีกับพี่มาก แต่เขาโดนปีเตอร์ขู่ เขาก็เลยไม่กล้า เป็นอะไรกันไปหมดนะครอบครัวนั้น ฝนไม่ยอมนะพี่ฟ้า ไม่ยอมแล้วแกจะทำอะไรได้ล่ะ ได้สิ เรื่องนี้ต้องมีคนรับผิดชอบ แม่
ฟ้า หนูจริงๆด้วยเป็นยังไงบ้างลูกแม่เป็นห่วงแทบแย่ แล้วแขนของหนู
เพิ่งนึกได้เหรอคะว่าต้องเป็นห่วงหนู ทำไมตอนที่หนูโดนปีเตอร์รังแกไม่เห็นจะมาปกป้องหนูเลย
แม่ขอโทษ แม่อยากปกป้องหนูมากกว่านี้แต่แม่ทำไม่ได้
ฟ้า เธอกลับมาได้ยังไงอ่ะ
แล้วฉันมาไม่ได้เหรอ ในเมื่อบ้านนี้ก็เป็นบ้านฉันเหมือนกัน
แล้วแขนเธอทำไมมันไม่เป็นไรเลย
ทำไมล่ะ ตกใจมากหรือไง หรือว่าดีใจ ที่ไม่ต้องรับผิดชอบที่ทำฉันพิการ
ฉันเจ็บใจต่างหาก ที่วันนั้นฉันปราณีให้เธอ
แสดงว่ายอมรับแล้วใช่ไหมว่าเรื่องวันนั้นมันไม่ใช่อุบัติเหตุ นายจงใจผลักฉันใช่ไหม ฉันถามว่านายจงใจผลักฉันใช่ไหม
เออ แล้วไงอ่ะ ฉันจงใจหรือไม่จงใจมันก็ไม่ต่างกันหรอก แต่เธอนี่ก็เก่งนะ ไปรักษาแขนจนหายไปปกติได้
ก็ฉันมีเงิน เรื่องแค่เนี้ยมันไม่ยากสำหรับฉันหรอก
เธอมันก็มีดีแค่เรื่องเงินนั่นแหละ เธอรู้ไหม ว่าที่ฉันทนอยู่กับเธอเพราะอะไร เพราะเธอมันหลอกง่าย พูดอะไรก็เชื่อไปหมด ถ้าเธอไม่เป็นแบบนี้ฉันคงไปนานแล้ว แต่ตอนนี้ฉันไม่ง้อเธอหรอก เพราะเธอมันทำตัวน่าเบื่อ น่ารำคาญ
นายก็เลยทิ้งฉันนอกใจไปคบกับคนอื่นใช่ไหม
ก็รู้นี่ น้องวาเขาไม่เป็นแบบเธอ เขาทั้งออดอ้อน เอาใจเก่ง น่ารักกว่าเธอเยอะ
ปีเตอร์
แสดงว่าที่ผ่านมานายก็นอกใจฉันมาตลอดเลยนะสิ
ก็เออน่ะสิ
คนอย่างนายมันก็แมงดาดีๆนี่เองเกาะผู้หญิงไปวันๆไม่มีความจริงใจ สมควรแล้วล่ะที่ต้องอยู่คนเดียว
มาโวยวายตอนนี้มันก็ไม่ช่วยอะไรหรอก
ช่วยสิ ได้ยินหมดแล้วใช่ไหมพี่ฟ้า อืมพี่ได้ยินหมดแล้ว
ฟ้า นี่เธอมีฝาแฝดเหรอ
ใช่ นี่ฝน น้องสาวฝาแฝดของฉัน ฉันเป็นคนไปรับพี่ฟ้าออกมาจากโรงพยาบาลเอง ฉันก็ถามอยู่ตั้งนานว่าใครเป็นคนทำให้เขาเป็นแบบนี้ แต่เขาก็ไม่ยอมบอก ฉันก็คะยั้นคะยอจนเขายอมบอก นายเห็นไหมว่าเขารักนายมากแค่ไหน แต่นายก็ไม่เคยเห็นค่าเขาเลย แถมยังทำร้ายเขาอีก
ฉันไม่ได้ทำซะหน่อย ฟ้าเขาทำตัวเอง อย่ามาโทษฉันแบบนี้นะ
ฉันไม่โทษก็ได้ แต่นายก็ไปคุยกับตำรวจเอาเองก็แล้วกันนะ ฉันจะแจ้งตำรวจแล้วก็ให้พี่ฟ้าฟ้องหย่า เตรียมตัวไว้ได้เลย
แต่เธอก็ไม่มีหลักฐานอยู่ดี
คิดว่าฉันจะพูดลอยๆหรือไง ฉันขอภาพกล้องวงจรปิดจากบ้านตรงข้ามไว้แล้ว แล้วก็อัดเสียงที่นายพูดทั้งหมดไว้ด้วย นายเตรียมตัวขึ้นศาลได้เลย
แม่ แม่ช่วยผมด้วยนะ ไม่ต้องทำอะไรสักอย่างนะ
ปีเตอร์ ครั้งนี้แม่ช่วยอะไรหนูไม่ได้แล้วล่ะเพราะเรื่องทั้งหมดหนูทำตัวเองทั้งนั้น
แม่ ฟ้าอย่าเอาเรื่องผมเลยนะผมผิดไปแล้วจริงๆ
ฟ้าเคยรักปีเตอร์มากกว่าตัวเองมาตลอด แต่ครั้งนี้ฟ้าขอรักตัวเองมากกว่านะ
โถ่ยมันเป็นแบบนี้ไม่ได้ยังไง โอ้
ได้แล้วจ้ะไก่ทอดร้อนๆกับข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆ
โห น่ากินมากเลยค่ะแม่ ใช่ค่ะ หอมมากด้วย
เอากินเลยไม่พอก็มีอีก
ค่ะ มาเดี๋ยวแกะให้
ฟ้า แม่ขอโทษแทนลูกชายแม่ด้วยนะ แม่จะเป็นคนรับผิดชอบหนูฟ้าทุกอย่างเอง
ไม่เป็นไรหรอกค่ะแม่ แค่ทำหน้าที่ของแม่ก็พอ แม่ไม่ต้องรู้สึกผิดหรอกนะคะ
เอจะว่าไปถึงพวกหนูหน้าเหมือนกันแต่ก็สวยกันคนละแบบนะลูก
คนละแบบนี่หมายถึงว่าหนูสวยกว่าใช่ไหมคะ จ้า
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกที